เฮาเป็นผู้กำหนดเอาเองตั๊ว แม่นบ่ซั่น บ่ได้ให้ผู้ใดมากำหนดเลยนี่ <laughs> อิหยังอิหยังก็อยู่นำเฮาตั๊ว สะออนไผเนาะ <laughs> ตามธรรมดาแล้ววันพระ อาจสิเว้าเพิ่มเติมมาอีกจักหน่อย บางคนก็มักมาแต่ทำบุญแต่วันพระเนาะ ในช่วงชั่วโมงหนึ่งที่อยู่ในวัด แต่ว่าได้ไปตกนรกแล้ว เป็นเปรตแล้ว อสุรกายแล้ว อาจสิมีโอกาสได้ขึ้นมาโมทนาบุญนำญาติ นี่เขาสิปล่อยมาอยู่เด้ บางคนก็มานอนวัดเฉพาะวันพระ มาก็ยังดีอยู่เด้ มันเป็นการสั่งสมอยู่อย่างหนึ่งอยู่ มานอนวัดวันพระ มันก็ศีลมันก็มีโดยบ่ต้องขอ บ่ต้องเป็นหยังกะซ่าง แต่ว่ามันหังบ่เป็นโดยเจตนาซื่อๆ อานิสงส์มันเลยบ่สูง เพราะว่าบ่มีเจตนา ก็มาก็ว่าของได้บุญ ก็คือจั่งสมมุติว่าเดี๋ยวนี้ เวลานี้ ขณะนี้ บุคคลผู้นั้นเคยมานอนวัดจั่งซี้เนาะ บัดนี้ เอ้า ช่วงนี้มันเป็นช่วงบำเพ็ญของบักนี้ ไปหาส่วนบุญ ไปหาขอส่วนบุญนำญาติๆ สูเด้อจั่งซี้ ก็ได้มาเด้ นี่ขึ้นอยู่กับเจ้าของเองเบิดเด้ ขึ้นอยู่กับเจ้าของเองเบิด พอเข้าใจบ่นี่ คนส่วนมากที่มาทำบุญเฉพาะวันพระ สมมุติว่าตกนรกนี่ปุ๊บนี่ ถึงช่วงเวลานี้ปุ๊บ เวลานี้เดือนปีนี้ คือเขาเทียบ คือเฮาเทียบวันคล้ายวันเกิดนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ เวลานี้มื้อนี้จั่งซี้ มันมาทำบุญ ไปหาขอส่วนบุญซะก่อน นี่ ได้หรือบ่ได้ก็ซ่าง เบิดเวลาแล้วลง <laughs> อันนี้ก็คือกัน ยามมื้อแลงมาจั่งซี้ ถ้าเป็นวันพระกลางคืนจั่งซี้ เขาก็งดเว้นไว้ ไปหาเอาส่วนบุญซะก่อน นี่ก็ได้มา พวกเคยเฉพาะงดเว้นเฉพาะวันพระนี่ก็มีอยู่นะ มานอนวัดก็ว่าเจ้าของได้บุญ อยากละ ขี้เกียจนำหมู่นี่ได้บุญเบิด แต่ว่ามันมานอนวัดแล้วมันได้บุญ <laughs> อยากว่า ขี้เกียจไก่กับหมา หมาอยู่นี่ได้บุญเบิด <laughs> แต่ว่านอนวัดมันได้บุญ เข้าใจว่าพวกเจ้าต้องตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลด้วยตัวเอง ถ้าบ่เป็นก็บอกอยู่จั่งซี้แหละ ว่าตั้งจิตเจตนาขึ้นมา ก็ตั้งจิตงดเว้น แล้วก็สูงสุดคือต้องมีภาวนาพร้อม บ่แม่นว่ามานอนเว้ากันซื่อๆ ส่วนมากห้องโถงใหญ่ๆ เนาะ กางมุ้งของไผของมัน เคี้ยวหมาก จ้ำหมาก แล้วก็เว้ากันอยู่หั่นแหละ เว้าเรื่องไฮ่เรื่องนา เรื่องงัวเรื่องควาย เรื่องลูกเต้าเหล่าหลาน ผู้ใดหลานได้เป็นครู ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็เว้าอ้างกัน เดิกเดินเที่ยงคืนก็บ่นอน คือมันนะบุญแนวจั่งซั้น แทนที่สิอยู่ภาวนาของไผของมันเนาะ มันเป็นจั่งซั้นแหละ ทุกบ้าน แม่นบ่ อยู่นี่ถ้าผู้ใดมานอนแล้วบ่ภาวนาล่ะผีดึงขาโลด กำแอวลากออกประตูโลด เอาลองเบิ่งว่า ผีเทวดาเด้ เขามาซอยภาวนาล่ะ จักบ่หั่น ถ้าผู้ใดภาวนาบ่เป็นหยัง นิ่งสงบดีคือหยังนี่ตั๊ว ถ้าถึงเวลาตี 3 บ่ลุกนี่ ดึงแอวโลดแล้ว ลองเบิ่งแบบว่า นี่แหละ ความต่างของ แต่ว่าตามบ้านๆก็คือไปจั่งซั้นแหละ แต่ว่าก็ดีอยู่ รักษาไว้ซื่อๆนั่นแหละ ทางไปเอาบุญหรือจักไปเอาบาปก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่านอนวัดมันได้บุญ ไกลนำวัดนี่คือสิได้กว่าอยู่ เพราะว่ามันนอนตลอดนะ หมาอยู่วัดนี่ก็คือกัน มันสิได้ตลอด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตเจตนานำเด้อ แล้วก็มาคือต้องมาภาวนาพร้อม <coughs> หลายๆอย่างที่เฮาบ่ทันได้เข้าใจ เพราะว่ามันยากที่สิหาคนอธิบายในจั่งซี้ได้ ยิ่งเป็นการภาวนาเดี๋ยวลึกเข้าไปสู่อารมณ์ของฌาน 1 2 3 4 5 6 7 8 ยิ่งเป็นของลึกล้ำเข้าไปอีก ยิ่งประเภทว่าจิตสงบแล้วเกิดนิมิต ปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้น ยิ่งลึกล้ำเข้าไปอีก แล้วเข้าไปรู้เห็นนั่นเห็นนี่นะ เกิดปัญหาธรรมเกิดขึ้นภายในจิตในใจอีก ยิ่งเป็นเรื่องลึกลับเข้าไปอีกนะ ฉะนั้นเพิ่นจึง ถ้าที่เพิ่นสอนกรรมฐานนะ เพิ่นจึงให้ตั้งใจ แล้วก็สถานที่ใดที่มีการปฏิบัติกรรมฐาน สถานที่นั้นหมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมมาประจำ แล้วก็มาหลายพร้อม แล้วเขาก็ต้องการอาศัยบุญจากคือคนเฮาพวกนี้แหละ ผู้ที่เคยเป็นญาติกันก็อาจจะมาตักเตือนกัน ก็คือเขามาปลุก เฮาก็เข้าใจได้ว่าผีมาหลอกนะ ลักษณะนั้น <coughs> สถานที่จั่งลักษณะนี้ แสงบุญมันสิเกิดแต่ละคนแต่ละคน จิตใจ เกิดน้อยเกิดใหญ่ก็แล้วแต่ความสงบของผู้นั้น ความตั้งใจของผู้นั้นเด้ ทุกคนมีเบิดแสงสว่างในกัน ขาวนวลจั่งซี้ หรือสิขาวนวลฟ้าก็แล้วแต่สิเป็นไป ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเฮาอันหนึ่ง ความสงบของเฮาอันหนึ่ง แต่ละคนแต่ละคนนี่ ญาติมีความหวังเบิดเด้ ญาติบ่ได้น้อยเด้ คือเฮาถ่ายรูปติดนั่นแหละ ไผสิเชื่อบ่เชื่อซ่างแม่งเด้ บ่ได้สะออนเด้ แหละ เฮาเชื่อเพราะสิ่งที่เฮาเห็นเอง ผู้บ่เห็นนั่นก็ซ่างเขา เว้ามาได้ก็ซ่าง แต่ละคนให้มั่นใจในตัวเอง เวลาเฮาภาวนาไปภาวนาไปแค่สงบแค่เฉียดๆนิดๆหน่อยๆ มันก็ค่อยๆรู้เห็นเป็นไปดอกนา สิ่งลึกลับ พอได้ตื่นเต้นตกใจ แสงสว่างจ้า หรือแป๊บขึ้นมาก็มืนตาเบิ่งพะโว้เลยล่ะ มันหยังมาแล้ว เนี่ย คนที่ภาวนากันจั่งเห็นความอัศจรรย์ของจิตของเจ้าของเองหนึ่ง ของความลึกลับอย่างต่างๆ ในมิติต่างๆ ในคำว่าสวรรค์มั่งนรกมั่ง ที่เป็นของต้องอาศัย สิ่งที่เป็นทิพย์ หูทิพย์ ตาทิพย์ ไปจั่งซี้ จมูกทิพย์ ได้กลิ่นอิหยังที่แปลกๆ กลิ่นธูปกลิ่นเทียน หรือว่ากลิ่นหอมอิหยังแปลกๆ อาศัยจิตสงบได้จั่งสิเห็นได้ ลักษณะนั้น ได้ยินได้ ได้ดมกลิ่นได้ ได้สัมผัสได้ มีอาการขนลุกขนพองแบบใดได้ ลักษณะนี้ เนี่ย มันเป็นชั้นเป็นชั้นของมันอยู่ แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานซะก่อน ก่อนสิถึงระหว่างท่ามกลาง ก่อนสิถึงระหว่างยอดของมันจั่งซี้ พื้นฐานให้เข้าใจคำว่าบุญแปลว่าสงบ ความสงบเย็น เนี่ย ให้เข้าใจ บุญเกิดจากทาน บุญอันเกิดจากการรักษาศีลของเจ้าของเอง คือเฮาอันสมาทานศีลดังที่บอกไว้ตอนต้นนั่น ให้อุ่นใจ ให้ดีใจแล้วว่า กูมั่นใจแล้วว่ากูได้ตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลแล้วนี่ มันก็เป็นเอาเองโดยของเองนั่นแหละ นั่นแหละ บุญอันเกิดจากการ ความสงบเย็นอันเกิดจากการให้ทาน เรียกว่าบุญจั่งซี้ ความสงบเย็นอันเกิดจากการรักษาศีลก็คือบุญ ความสงบอันเกิดจากการภาวนาก็บุญ ทุกสิ่งทุกอย่างในบารมี 10 ทั้งหมดเป็นเหตุที่มาแห่งบุญ คือความสงบ นำไปเพื่อจะเข้าใจในการในชีวิตของตัวเอง เพื่อความสูงสุด สูงสุดหยังก็เพื่อสิดับทุกข์ของเจ้าของนั่นแหละ ทุกข์แล้วก็รู้ อันเราควรกำหนดรู้ มันก็กำหนดรู้ทุกข์ได้ สมุทัยสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์ เฮาก็น้อมจิตน้อมใจเข้ามาฟังเพิ่นเว้าจั่งซี้แหละ โอ้ มันเป็นจั่งซี้อีหลี เอาประสบการณ์ของเจ้าของเองเทียบเอานั่น แล้วมันก็ทุกข์ดับ แล้วก็ดับทุกข์นั่นแหละได้ ถ้ายังบ่ทันได้ก็ดำเนินชีวิตโดยมรรคมีองค์แปด ถ้าสัมมาทิฏฐิมีความคิดเห็นถูกต้องแล้ว มรรคทั้งเจ็ดเป็นแต่เพียงผู้เดินตาม เมื่อเดินตามไปแล้ว เนี่ย เฮาก็ไปควบ คนภาวนาไปแล้ว ทีนี้สิควบคุมสติ สติจึงไปสำคัญที่สุด สติก็เป็นที่มาของสมาธิคือกันนั่นแหละ มันเนื่องกันอยู่แล้ว ฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าควบคุมสติ เมื่อพิจารณากายถิ่มกายได้แล้ว เมื่อพิจารณาเวทนาถิ่มเวทนาได้แล้ว เวทนากับจิตยังข้องเกี่ยวเนื่องกันอยู่เนี่ย ข้องเกี่ยวเนื่องกันอยู่ มันมาจากไส มันต้องมีความรู้สึกต่างๆ จั่งเกิดความคิดต่างๆ แยกแยะ อันนี้สุข อันนี้ทุกข์ อันนี้พอใจและบ่พอใจ หรือนี่สติแต่มันกำกับจิตแล้วรู้โทษของความคิด คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เกิดอารมณ์ในความไม่พอใจมั่ง พอใจมั่ง ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุแห่งการทุกข์มั่ง เพิ่นจึงมีสติดับจิต หรือรู้ทันความคิดเนี่ยที่ปรุงแต่ง อันเป็นเหตุให้เราเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดนั่น เรียกว่า <coughs> ความเข้าไปสงบระงับดับสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่ง สังขารหยัง เพิ่นเอาจิตตสังขารคือความคิดนั่นแหละ บอกง่ายๆเด้บาดนี้ แต่เฮ็ดยากๆ ไอ้การดับความคิด การรู้ทันความคิดนะ ความคิดอันใดที่เกิดอารมณ์ ทำให้เรายินดีพอใจและไม่ยินดีพอใจ ความคิดอันนั้นเป็นทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์ ความคิดอันนั้นแหละพาเวียนว่ายตายเกิด เว้าให้มันลึกลับแน่คือจิต จิตคือความคิด นั่นแหละตัวนั่นแหละจิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่นเด้ มีจุดมีต่อมอยู่หม่องใดไปคิดถึงบุคคลผู้ใด จะไปเกิดกับผู้นั้นบ่แม่นได้เกิดเป็นลูกเขาหรือพ่อแม่เขาคือเก่าเด้ บ่แน่อันนี้อาจจะเกิดเป็นไก่นำมันนั่นก็ได้ เกิดเป็นไห้เป็นขี้เกียจกับแจ้อยู่เฮือนหลังนั่นแหละ เป็นแมงมุมหลายอย่างที่สิเป็นไปนี่ถ้าเฮารู้โทษของมันแล้วนี่พยายามดับความคิดให้ได้ นี่เอาเข้ามาง่ายๆแล้วนี่เห็นบ่บาด รู้เท่าทันสติตัวเดียวนั่นแหละ แต่คิดไปตามธรรมดาแล้วคำว่าเกิดดับพร้อมเนี่ยมันบ่ทันได้พร้อมดอกเฮาอาศัยการฝึกรู้ตามเสียก่อนนะตามเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าคำว่าตามนี่ต้องเอาโทษของมันเข้ามาเปรียบเทียบว่ามันเฮ็ดให้ไปเกิดเป็นทุกข์แบบนั้นแบบนี้หรือว่าคิดถึงไฮ่ถึงนาถึงลูกถึงหลานที่เอ้ามึงจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเด้ คือว่าคิดถึงความโกรธถึงเรื่องราวต่างๆกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้มีอารมณ์เร่าร้อนกังวลนี่เอ้ามึงลงนรกเด้เนี่ยเตือนมันสติตัวนี้มาเตือนมัน คิดไปคิดมาจ่อเฉพาะสังเกตเฉพาะความคิดของเจ้าของเองเนี่ยมันก็ค่อยทันเองนั่นแหละที่แรกก็รู้ตามต่อมาก็รู้ทันเมื่อทันแล้วก็เกิดดับพร้อมกัน คำว่าอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ของ ภายในของภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์นี่ถ้ามันทันตาเห็นปั๊บดับปั๊บหูได้ยินปั๊บดับปั๊บมันก็จบละนี่ง่ายๆ ดับความคิดเอง ตาเห็นปุ๊บเริ่มเกิดความคิดผู้บ่ได้ฝึกหัดนี่เฮาสังเกต เห็นผู้นั้นผู้นี้มันไผนอนนี่เลยแหละนั่นคิดละ แต่เห็นผู้เป็นตาซังเฮ้ยกูบ่อยากเห็นบักฮานี่เลยล่ะ จังซั่นแต่เห็นผู้ตาฮักก็เอิ้นถามกันไฟใสนอเลยล่ะ นี่เป็นลักษณะนี้ <coughs> แล้วมันบัดนี้ คิดปรุงเข้าหลายเข้าแล้วค่ะเกิดอารมณ์ตัวบัดนี้ถ้าบุคคลที่พอใจเลยก็เกิดอารมณ์ยินดีอยาก คุยกันบ่อยากเลิกบ่อยากแล้วเมามันไปหน้าเรื่อย ถ้าเห็นคนที่บ่พอใจก็เกิดอารมณ์ร้ายเกลียดบ่อยากอยู่ใกล้กูซังมันอยากทำลายมันเกิดอารมณ์โกรธนั่นไปหั่นเด้ นี่แหละจึงบอกว่าสตินั่น คลุมเบิดทุกอย่างแล้ว รู้โทษของมันแล้ว รู้โทษของความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งพอใจและไม่พอใจดึงมันขึ้นมาเห็นบ่ ขึ้นมาขึ้นอะไรก็เห็นขึ้นมาอยู่ ในตัวเองคืออย่าไปให้มันออกนอกนั่นเองออกนอก <coughs> เพิ่นจึงบอกว่าการเข้าไปสงบระงับดับสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งมันบ่มีแนวเทียบแล้วมันเป็นนิพพาน นิพพานก็เป็นซื่อหนึ่งอย่างยิ่ง มันเลยสุขแบบโลกโลกสุขของโลกคืออันเกิดจากรูปได้รูปที่พอใจได้เสียงที่พอใจ ได้สัมผัสและอารมณ์ที่ถูกใจของเจ้าของเอง คำว่า นิพพานังปรมังสุขังมันเป็นสุขอย่างยิ่งคือมันบ่มีแนวไปเทียบอีกแล้วเอาโลกไปเทียบบ่ได้เรียกว่าอย่างยิ่ง นะถ้าเฮาเข้าใจ อนิจจาวัตตสังขารานี่ อุปทาวายธัมมิโนนี่ วัฏฏะคือความหมุนวนแห่งความคิดทั้งหลายเนี่ย ย่อมเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย เตสังวูปสโมสุโขแม่นหยังบัดนี้ความเข้าไปสงบระงับดับสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่ง เนี่ย บางพระบางองค์ในสมัย โบราณคือสมัยพุทธกาลเพิ่นฟังธรรมข้อนี้ข้อเดียวเท่านั้นแหละบรรลุเลยเพิ่นทรงกระแสความคิดตามอนิจจาวัฏสังขารา อุปทาวายธรรมิโน ความแปลเอาภาษาเฮาให้พวกเฮาเข้าใจเด้อ ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นแล้วหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เกิดแล้วย่อมดับไปนั่น การเข้าไปสงบระงับรู้เท่าทันความคิดนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งเป็นสันติบทนั่น เนี่ยแปลให้พวกเฮาเข้าใจง่ายๆเด้อ ใครจะแปลนี่แปลเป็นความรู้สึกแปลเป็นภาษาที่มันเป็นโลด อันนั้นเป็นเรื่องของการเรียนดอกเพื่อแปลอะไรก็สร้างนี่เฮาแปลมันออกมาว่านี่คือธรรมมันเป็นแบบนี้ความจริงมันเป็นแบบนี้ นั่นแหละแต่ว่า ถ้าพื้นฐานบ่ดีแล้วในระหว่างทำการปฏิบัติลังเลสงสัยเลยเฮ็ดให้ท้อแท้ ถ้าพื้นฐานดีแล้วการปฏิบัติ เสื่อมซึมไปซึมไปเริ่มเข้าใจไปเรื่อยๆก็คอยเป็นลำดับลำดับลำดับจนถึงที่สุดแห่งการรับยอดมันได้นั่นเอง ใจจังซั่น ยังมาแน่ล่ะ
ไม่ยังเรียกหน่อย ค่ายากจะได้ไปหูมาให้อาจารย์
บ่มีบ่ บ่เอาเลยภาษาจะเอามาหยังภาษาจริงๆ เอาน้ำมาขวดนึงก็ได้มา
น้ำ
แต่บ่จักที่จักแดนหยังหลายปึกปึกเลยคนบ้านนี่ เงือดคักคือดอก
อาจารย์ไม่มันซื้อ
เดี๋ยวสิเอา อันนี้ให้เขา พูด
เกี่ยว
อันค่อยให้เจ้ามาทานว่านี่ทานแล้วอุทิศให้มัน
อาจารย์ผมมาถามอาจารย์
ก็ยังว่าแต่วันพระมันสำคัญกว่าหมู่ยังว่าอยู่ แต่เอามาหยังจังซี่ เฮ้ย โอ้โหบ่ได้ซอยได้สาบ่มีทุนจังเม็ด
ถามท่านไหนมีทุ่งกันหน่อย
นี่ทุนเอามานี่น้ำขวดนึงก็ยังได้ยังว่า เอามาต่อกันนี่มา เดี๋ยวสิเอาต่อกันไว้แล้ว สิทธิกิจจังสิทธิจับไว้ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง นะโมพุทธฤทธิ์นะโมพุทธฤทธิ์นะโมพุทธฤทธิ์ อันนี้จะว่าข้าพเจ้าเด้อ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายทานนี้
ขอถวายทานนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
บักหยังมันสว่างแล้วก็บอกว่าก็ไปชื่อเด้
นายสถาพรนีละวงศ์
ขอนายสถาพรวิรวงศ์
ขอนายสถาพรนีละวงศ์
จงได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุขเถิด
จงมีความสุขเถิด
สาธุ
สาธุ
พ่อปล่อยมือนี้ บอกว่าสุอันนะว่ากูศูนย์คนจะ <laughs> เอากลับมาทำไมอย่างนี้ ก็ยังว่านั่นยายคำใดบ่บอกดิ
ยังไงแล้วบอกว่า
ผู้บอกบ่มีสมองคือกันมันก็บอกกันบ่มีสมองคือกัน โอ้ยเงินหลาย บอกว่าหาหยังก็ได้มาทานเป็นผ้าผืนหนึ่งก็ได้เป็น โอ้ยเห็นว่าล่ะ ก็เอามาทานอย่างจัง <laughs> โอ้ยเนาะนี่แหละเห็นว่าบ่ได้จักหยังนี่เลย ขนาดอยู่มาหลาย5 ปีแล้วเด้นี่ยังบ่มีสมองปานนี้เนาะ <laughs> พวกไส้เดือน <laughs> เรื่องนั้นแล้ว มีแต่ความรู้สึกแต่ว่าบ่มีตา <laughs> จักว่าล่ะ รู้จักตาร้อนกับหนาว ก็บอกไปแล้วว่าให้เฮ็ดจังซี่จังซี่อยู่ซื่อๆสิข้อยไปเอามันเอาหยังไปซอยมันบ่เอาบุญตัวนี้ให้มันเนาะ พุ่นคือบ่ถามเลยพี่น้องพวกเจ้า บ้านใกล้เคียง มันเฮ็ดเขาเฮ็ดจังใดแม่นบ่ล่ะ <laughs> เขาก็มีแนวมาทานเขาก็เอาตัวนั้นแหละไปเป็นทุนให้มัน เอาเงินใส่ไปในหั่นให้มันเป็นปัจจัยสี่เงินเขาบ่ได้รับในฐานะเงินเขารับในฐานะว่าเป็นที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้ง เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายขอให้สิ่งเหล่านี้จงเป็นไปด้วยบุญญาฤทธิ์ จะใช้อะไรก็ให้เธอนั่นน่ะให้เธอผู้นั้นน่ะ เป็นแค่คิดอธิษฐานเอาตามนั้นตามนั้นมันก็เป็นไปตามนั้น มันสบายแล้วได้ล่ะบักโชคบอก มันก็อยู่หลังหลวงปู่มั่นได้ล่ะ จะเอาหลวงปู่หยังมาใส่นี่ ได้บอกอีกแล้ว <laughs> ฟาดค้อนใส่เนาะมันเป็นจังได โอ้ย แต่นั่นแหละนี่ขนาดมาสู้มือเด้นี่ <laughs> เป็นสั่น บอกแล้วว่าเฮ็ดจังสั่นจังสั่นจังสั่นเลย
เลยบางสารไปขึ้นมา
มันยังเขาบ่ได้คิดฮอดจักเม็ดเด่นไหม ตั้งข่อยบ่ฮู้จักอีกมันตายยืนเทะเลยอยู่หั่นก็บ่ฮู้จักมันแม่นๆไผนอนนี่พุ้นน่ะยังไปด่ามันเสยอยู่ ไผนอนกูบ่จักมันสั่งแม่มึงแล้วบ่เฮ็ดเอาพู้นแล้ว ฟังสั่นอยู่แล้ว ด่าฮอดแม่มันพุ่นเนาะ <laughs> เข้าใจยังกับลูกมันแหม ยืนอยู่ทางหลัง ยืนอยู่ทางหลังรถพญศิลป์ เบิ่งหุ่นแล้วก็เทียบใส่ไผ เทียบใส่พยาบาลหมดแล้ว ขีดลายอึดเหิดอยู่คือกันอยู่บักใหญ่ดำคุลืออยู่
แม่นอีหลี
โหมันแม่นแมงไปนอนหมดแล้วหัวกูบ่จัก มันก็วางสีอีหลีไหม เทศไปจักน้อยก็เริ่มวูบเก่าเทศไปวูบเก่าเทศกำหนดเบิ่งแล้ว บ่จักบ่เคยเห็นนั่นล่ะ สั่งแม่มึงเด้ <laughs> บ่ก็มีทุนตัวพวกเจ้ามาเว้านั่นเลยก็สร้างเห็นบ่ พุ่นเป็นของพวกนั้นก็ว่าให้เขาไปสวดแล้วซ่องก็จังเว้าอยู่เด้อนั่นบ่มีเว้ย แต่นี่มาซุมื้อวันสิรู้จักหยังเข้าใจหยังยังบ่มีสมองหยังอยู่เด้เห็นบ่นี่บ่ซั่นนี่เป็นตาดาบ่พวกเจ้าว่าเอา เนาะ มันเป็นตาดาอีหลีเด้ อัตลูกโลโลมันสิไปซอยแบบนี้สิเผาถิ่ม <laughs> ตะโตมันก็ไปเผาถิ่มภาษานี่สิมีหยังโอ้ย ใส่กิ้งแตกเทื่อนึงเลยได้อันสอนคนพวกนี้สอนคนฝึกคนหนานี่ <laughs> เดี๋ยวมันแตกเทื่อที่สองเลย <laughs> แตกเทื่อที่สองบ่มาเด้นี่ตายเลยเด้บาดนี้ <laughs> จะเงิดบ่ล่ะ ยังบอกว่าเอาผ้ามาก็ได้ผืนนึง ผ้าขาวก็ได้ผ้าเหลืองก็ได้ หรือว่าเอาเงินใส่ซองมาเท่านั้นเท่านี้บ่ได้จำนวนเงินบ่ได้บอกเงินใส่ซองมาก็ได้ที่ให้มันเป็นทุนก็ยังว่าอยู่
เขาบอกว่าจังซี่เราถือหูไปเหรอวะ
ก็บ่มีสมองก็เป็นจังซั่นแหล้วบ่ทันข้อยสิด่าบ่มีสมองอยู่เลยบ่ เป็นพี่น้องกันบ่ครับเจ้าเจ้าบ่คิดเอาเองเป็นบ่คิดเอาเองเป็นอยู่บ่ เอ้าบ่มีอีหยังบ่ บ่ว่าเลยจักหน่อยเลยบ่ โอ้ย เอาไปใส่จะเอาไปใส่นั่นน่ะ ให้มันเป็นทุนให้มันตัว เดี๋ยวมันก็ไปพลิกแพลงแปลงใส่เอาว่าโลกทิพย์ บ่ต้องไปเน้นเด้ว่าอันนี้ค่ากระเบื้องอันนี้ค่าสังกะสีเอาอีกแล้วนี่ค่าน้ำเด้อค่าไฟเด้อมึงก็ได้แต่ไฟได้แต่น้ำได้แต่สังกะสี ได้แต่กระเบื้องพื้นปูนนั่นยังอะไร ก็ว่าเอาเองโลดบัดนี้เปิดให้แล้ว แล้วก็นั่งอยู่สูบยาอยู่ก็ยังเห็นบัก ย่างกายไปกายมาอยู่หม่องนั้น เดี๋ยวเบิ่งก็มันเป็นเงาดอกมันบ่ได้เป็นนั่นตัวคนแต่มันเป็นเงา ธรรมดาหลอดไฟอยู่ซี่มันต้องมีเงาแต่ว่าเงาตาจุยตาจุยอยู่พุ่นตาจุยบ่เงามันต้องไปพุ่นแต่ว่าหลอดไฟอยู่กลางกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่สองเทื่อสามเทื่อ ก็เลี้ยวเบิ่งซื่อๆแล้วว่าเดี๋ยวมาช้ามันได้แล้วสูบยาพอเสยแล้ว พุ่น เอาไปตั้งหากรถเปิดให้แล้ว
เอามาใส่หมูถวายอาจารย์
อธิษฐานไป
ตั้งหลักมาไหมอยู่อาจารย์
มันสำคัญก็คือวันพระ รู้จักบ่ มันเป็นวันพระ มันยังเป็นสัมภเวสีอยู่ คือยังหาหม่องสิไปอยู่ บัดนี้เฮาก็ว่าเจ้าอุทิศบุญให้มันซะ แล้วก็ให้มันว่าทางใดล่ะ ทางสวรรค์เลย ว่าซั่นก็ว่ามาอยู่นำข่อยนี่ ข่อยจั่งสิเอา <laughs> ให้มาอยู่นี่นำพระ แต่บักอันนั้นยังอยู่นี่ตั๊ว บักโชค เป็นรุกขเทวดา ภูมิเทวดา ดีกว่าตกนรกก็แล้วกันนา มันมีทุนบักอันนั้น แม่มันก็เข้าใจ แม่มันก็เป็นคนมีปัญญา บ่แม่นคนบ่มีสมองแบบนี้ <laughs> เป็นพี่น้องกันติ
พี่น้องกันอยู่ครับ น้องกันครับอาจารย์
ว่า
พระนี่ 665 บาทครับ
อันมันบ่เห็นมันก็อย่าดอก พี่น้องไทบ้านไก่ค่ำปั่นสมองให้เขาเจ้าจัก 0.1 เปอร์เซ็นต์เนี่ยเด้อ อันนี้มันลบ 100 เด้ มันธรรมดาเด้ ลบ 100 อันนี้สัก 0.1 ก็สิขึ้นจักน้อยอยู่ อ่ะ ขอขมาพระรัตนตรัยซะ